นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สังขาราสัสสตานัตถิ สักกจังธัมโม โสตโพติ ก็ขอเจริญพรท่านเจ้าภาพคุณแม่ทองจันทร์ประเสริฐสัง พร้อมด้วยบุตรลูกหลานญาติพี่น้อง ทุกท่านทุกคน วันนี้การจากไปของคุณโยมพ่อ ปรีดีประเสริฐสัง อย่างไม่มีวันกลับ จากไปไร่ไปนา จากไปทำงานต่างประเทศต่างบ้านต่างเมือง เราก็ยังพอรอได้ว่าพรุ่งนี้จะกลับ เมื่อลืนจะกลับปีนี้ปีหน้าจะกลับ แต่การจากไปของคุณพ่อ ปรีดีประเสริฐสัง อันนี้เรียกว่าไปไม่กลับแล้ว ก็ถือว่าท่านได้ บำเพ็ญกุศล แล้วก็มีอายุยืนพอสมควร ถึง 89 ปี ญาติโยม ดังนั้นวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับคุณแม่ จันทร์ ผู้เป็นเจ้าภาพที่ได้นิมนต์พระสงฆ์แสดงธรรม การที่ญาติโยมได้มาเห็นสภาพอย่างนี้ ก็น้อมเข้ามาเตือนตนเอง เพราะชีวิตของเราพระพุทธเจ้าว่าเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตของเราไม่แน่นอน ความตายเป็นของแน่นอน เราต้องตายแน่ เรามีความตายเป็นที่สุด ชีวิตของคนเราจะไปมากมายแค่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นเราญาติโยมก็มามองดูชีวิตของคนเรา มันไม่เที่ยงแท้แน่นอน พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสสอนให้เรานี่พยายามหาบุญหากุศล หาทรัพย์ คำว่าทรัพย์นี่หมายถึงสิ่งที่นำความปลื้มใจ ดีใจมาให้กับบุคคลผู้มี พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าทรัพย์มีอยู่4ประเภทนะญาติโยม หนึ่งก็คือถาวรนิธิ หมายถึงทรัพย์ถาวรก็คือมีที่ดิน มีต้นไม้เนี่ยถ้าใครมีที่ดินมากๆมีต้นไม้ป่าไม้มากๆเนี่ยดีใจปลื้มใจเลย อย่างที่สองก็คือชังคมนิธิ หมายถึงทรัพย์ที่มีขามีแข้ง สมัยก่อนก็ต้องว่ามีช้างม้าวัวควายมีเป็ดไก่แพะแกะสุกร ถ้าใครมีพวกนี้มากๆเนี่ยโอ้ดีใจ สามก็คืออังคสมนิธิ หมายถึงทรัพย์คืออวัยวะคือศิลปวิทยา อย่างเช่นญาติโยมมีความรู้เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นตำรวจทหาร เป็นครูเป็นอะไรที่มีความรู้ศิลปวิทยาเนี่ย เราก็เอาความรู้เหล่านี้ไปหาเงินหาทอง มาเลี้ยงครอบครัว ถือว่าเป็นทรัพย์อย่างหนึ่งของคน อย่างที่สี่ก็คืออนุคามิกนิธิ แปลว่าทรัพย์ที่ติดตัวตามตนไป หมายถึงบุญกุศล คุณงามความดี ในครั้งนั้นท่านมีเรื่องไว้ในนิธิกันดสูตร ท่านกล่าวไว้ว่าพระเจ้าปัสเสนทิโกศลอยากได้ทรัพย์มาบำรุงกองทัพ ก็เลยสั่งให้ทหารเนี่ยไปเรียกกุดุมพีผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง เพื่อที่จะขอทรัพย์ ขณะนั้นกุดุมพีกำลังเลี้ยงพระพุทธเจ้าพระสงฆ์เป็นต้น ทหารก็ไปบอกว่าพระเจ้าแผ่นดินเรียกหา กุดุมพีก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอฝังทรัพย์ไว้ก่อน ทหารก็กลับไปรายงานพระเจ้าแผ่นดิน ว่าตอนนี้กุดุมพียังไม่มา เขากำลังฝังทรัพย์ พระเจ้าแผ่นดินไม่เข้าใจว่าฝังทรัพย์คืออะไร พอกุดุมพีนี้เข้ามาเฝ้าก็ต่อว่ากุดุมพีว่าจะยักย้ายทรัพย์ กุดุมพีก็เลยกราบทูลให้ฟังว่าการฝังทรัพย์ของข้าพระองค์ก็คือทำบุญในพระศาสนา วันนี้ข้าพเจ้าได้เลี้ยงพระพุทธเจ้า พร้อมพระสงฆ์เป็นต้น นี่คือฝังทรัพย์ของข้าพระองค์ พระเจ้าแผ่นดินได้ฟังเช่นนั้นก็ดีใจ พระราชทานทรัพย์ความดีอะไรให้กุดุมพีนั้น เห็นไหมญาติโยม เพราะฉะนั้นทรัพย์ทั้งหลายที่อาตมาพูดมาสี่อย่างเนี่ย ก็คือทรัพย์ที่ติดกับที่ทรัพย์ถาวร สองทรัพย์ที่มีขามีแข้ง สามทรัพย์หมายถึงความรู้ศิลปวิทยา สี่ทรัพย์หมายถึงบุญกุศลเนี่ย พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสสอนให้เราหาทรัพย์ คือบุญกุศลคุณงามความดี อันจะติดตัวตามตนเราไปในภพหน้าชาติหน้า เราไปไหนมันก็จะติดตัวตามตนเราไปนะ ทรัพย์ประเภทนี้ไม่เหมือนกับที่ดินไร่นา ศิลปะวิทยาความรู้ สมัยก่อนพระพุทธเจ้าเป็นพระราชกุมาร ไปเรียนวิชากับครูวิศวามิตรเนี่ย จบถึง 18 ศาสตร์นะ ก็ยังไม่พ้นทุกข์มาเรียนเอาพุทธศาสตร์อีก นี่เป็นต้น เพราะฉะนั้นจึงว่าการที่เราญาติโยมเกิดมาในโลกมนุษย์เนี่ย ก็ควรจะได้หาทรัพย์ที่เรียกว่าอริยทรัพย์ หมายถึงบุญกุศล ดังพุทธภาษิตที่ว่า ปุญญังโจโรหิทูหรัง ซึ่งแปลว่าบุญอันโจรนำไปไม่ได้ บุญ